เราอยู่ที่จรัญนะครับ รถกำลังจะผ่านมา ไม่รู้ว่าขบวนอะไร ตอนนี้ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ไม่มีใครฝ่าสัญญาณนะ จอดรอกันเรียบร้อย มาแล้วครับได้คุณปู่ จี เค ครับทำขบวน สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ธนบุรีน้ำตก